คุณอรุณรุ่งศรีวัฒนประภา ผู้ช่วยประธานเจ้าหน้าที่ด้านการลงทุนกลุ่มบริษัท King Power
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเออ
ชุดชุด
ขยับโอเค
อ่ะ
อ่าเอาภาพนิ่งภาพใจฝั่งนู้นก่อนลูก
สีน้ำเงินนี่ตัวแทนอะไรอะวิน
เออ
อะไรนะครับ
เราเราเป็นตัวแทนของ
เราเป็นเราเป็นตัวแทนอะไร
เป็นตอนแรกเป็น red ครับ
ตอนแรก
เป็น red แต่ใส่น้ำเงินเพราะว่า
เออ
King Power
อ๋อสีน้ำเงินคือ
เออ
King Power เออ
ใช่ครับ
เออ
อันนี้อะไรนะถ่ายรูปก่อน
ไปเลยมะไปเลยมะ
ไม่ใช่ถ่ายรูปเริ่ม
อ่ะสามสามเลย
อ๋อ
ที่สามสามสามอ่ะ
สามเลย
เอาสาม
อ๋อโอเค
อ่ะอ่ะเอางานวันนี้ค่ะเป็นไงบ้าง
เลยอ่ะ
งานวันนี้ยิ่งใหญ่มากๆครับ
วิน
แล้วก็ผมเชื่อเลยว่าโอ้โหพอผมได้เห็นกับตาเลยตอนแรกเห็นแต่ผ่านในรูปนะครับ
เออ
แล้วพอมาเห็นของจริงผมเชื่อเลยว่าจะเป็นแบบ tourist attraction ใหม่เลยของของไทยในช่วงตรุษจีนนี้นะครับ
อ่า
เพราะว่านอกจากที่แบบจะยิ่งใหญ่แล้วผมว่าสายคอนเทนต์นี่พลาดไม่ได้เลยคือแบบต้องมาถ่ายรูปแน่นอนเลยครับ ทั้งชาวไทยและก็ต่างชาติ
อ่าจริงๆเรามาร่วมงาน
อืม
King Power บ่อยอยู่แล้ว
บ่อยไหมครับ เหมือนจะเป็นงานแรกเลย งานแรก
งาน
เออ
เลยครับ
แรกงานแรกงานแรกเลยเหรอที่ร่วมงาน
ใช่ งานแรกเลยครับ
King Power เป็นไงบ้างกับการทำมาร่วมงานที่นี่
King Power ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
อ่
เ
นะครับผม อยากมา
า
ออ
ร่วมงานบ่อยๆนะครับ
แต่แต่วันนี้มาในธีมชุดสีน้ำเงินชุด
เออ
King Power สี
อืม
King Power เลยนะ
ใช่ใช่ครับผม ก็คือเหมือนปีที่แล้วเคยใส่สีแดงไปแล้ว ปีนี้ก็เลยรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนบ้างก็เลยเป็นสีน้ำเงิน
อืม อืม อืมอารมณ์เป็นราชามังกรของปีนี้ที่มาร่วมงานกับ
อ่ะฝากเชิญ
King Power
โอ้ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
เออ <laughs>
อ่ะฝากเชิญชวนเลยครับมางาน
ได้ครับ ก็ฝากเชิญชวนมาที่งานอีเวนต์ของ King Power ด้วยนะครับผมในงานตรุษตรุษจีนนี้นะครับผม สิบสาม วันเลยนะครับผมก็สามารถมาร่วมมาถ่ายคอนเทนต์มาเยี่ยมชมได้เลยนะครับผมและนอกจากนั้นคือมาอีเวนต์เสร็จเนี่ยก็สามารถมาเข้ามาช้อปปิ้งมาทานอาหารในห้างได้เลยครับ
เออ อ่า
ซีรีส์กับใบเฟิร์น
ซีรีส์หน่อย
ครับผม
แล้วได้ on แล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้ดีใจมากครับ เพราะว่าช่วงระยะเวลาในการถ่ายทำมันค่อนข้างหนักหน่วงแล้วก็ยาวมากๆเลยครับ
อืม
พอเหมือนได้จะได้เห็นผลงานตัวเองแล้วก็ดีใจมากๆครับ
อืมการทำงานกับใบเฟิร์นเป็นยังไง
โอ้สนุกครับดีมากครับ คือตอนแรกเราก็แอบเกรงนิดนึง เพราะว่าพี่เขาเป็นเบอร์ใหญ่
อืม เออ
เราก็เลยแบบว่า
แล้วเราไม่ เราไม่นะ
<laughs> เราเด็กใหม่
<laughs>
อ่า
ไง เรายังเด็กใหม่อยู่ครับก็ก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่ใบเฟิร์นครับ
เออ
แล้วก็ด้วยความสามารถเขาคือเก่งมากๆ แล้วเราก็ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติม เติมเต็มพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ
เราเราต้อง push ตัวเองมากขนาดไหนวินกว่าจะได้ระดับถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยเข้ากับเขาได้
แอบ
โอ้ก็พยายาม push ตัวเองเรื่อยๆอยู่นะครับ เพราะว่าคือเขาเป็นคนที่แบบเป๊ะมาก
อืม
คือเรารู้สึกว่าพอแบบบางทีเราทำงานอื่นเยอะๆอย่างเงี้ยเราแล้วเรากลับมาถ่ายปุ๊บเราจะมีแบบ lost บ้างหลุดไปบ้างหายไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ใบเฟิร์นคือทุกครั้งที่กลับมาคือแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะจนแบบโหเรารีบทำการบ้านให้หนักขึ้นหนักขึ้น
อืม แอบไปขอเคล็ดลับพี่ใบเฟิร์นยังไงบ้างไหม
ไม่ได้ขอเลยครับ
<laughs>
<laughs> เราก็พยายามดูว่าแบบเออเขาเวลาเขาเล่นเนี่ยเขามีวิธีการยังไงเพราะว่าเขารับส่งกับเราตลอดอยู่แล้วครับ
อืม อืม
แน่นอนวินกดดันไหมพอการซีรีส์มันใกล้จะ on แล้วเพราะว่ามันต้องมีการเปรียบเทียบแน่ๆกับเวอร์ชันของของของ
อืม
ครับผมก็ผมก็มีความรู้สึกว่าเราทำให้เต็มที่ตั้งแต่ตอนถ่ายตั้งแต่เริ่มผลิตแล้วครับแล้วรู้สึกว่าไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไง แต่ว่าเราเต็มที่ในส่วนของเราให้มากที่สุดก็โอเคแล้วครับ
ความความยากของซีรีส์เรื่องนี้สำหรับวิน
ผมว่าความยากของมันเนี่ยคือด้วยความที่มันเป็นซีรีส์รีเมคเพราะฉะนั้นเนื้อหาเนี่ยมันจะค่อนข้างนานนิดนึงของสมัยก่อนนิดนึงนะครับแล้วพอกลับมาทำใหม่ผมว่าตั้งแต่คุยเรื่องบทเลยผมก็มีแบบแนะนำไปบ้างด้วยว่าแบบเออมันน่าจะปรับให้เข้ากับสมัยนี้มากขึ้นนะบทอาจจะแบบไม่ได้เหมือนกับตัวต้นฉบับมากเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับพยายามปรับให้มันเข้ากับยุคสมัยของตอนนี้ให้มากขึ้น
เออ อืม อา อืม อา อืม มีแอบ spoil แบบความเป็นไทยที่แบบคนไทยจะได้สัมผัสแบบพิเศษไหมเรื่องนี้
โอ้เยอะแยะมากมายเลยครับผมก็คือ
ยังไงบ้างไหม? เออ
represent ความเป็นไทยซ่อนอยู่ในแทบจะทุกตอนเลยครับ
อา
ใช่
จะได้ชมเร็วๆนี้เนาะ
ใช่ได้ชมเร็วๆนี้ครับแล้วก็อย่าลืมนะครับแฟนคอนวินนะครับวันที่ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี้นะครับผมใกล้จะถึงแล้วนะครับก็ใครที่ยังไม่มีบัตรก็สามารถซื้อได้ทาง
เออแฟน
Thai Ticket Major ได้เลยนะครับแล้วมาเจอกัน
อ่ะ concert ครั้งนี้เป็นไงบ้างวินมันมันตอนนี้มันมันก่อนเข้าห้องซ้อมไปแล้วตอนนี้ไปไกลถึงขนาดไหนแล้วกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
โหตื่นเต้น ใช่ ตอนนี้ตอนนี้เรียกว่าประมาณโอ้เยอะเหมือนกันครับคือเราผมพยายามซ้อมให้เรียกว่าครบทุกทุก part ให้มากที่สุดเลยครับแล้วก็ค่อยมาเจาะ
อืม
detail แต่ละอันเก็บรายละเอียดแต่ละอันครับก็ตอนนี้ก็คือแทบจะร้อยแต่ว่าคือเราเหลือเราเก็บ detail แต่ละ part ให้มันแบบว่าสมบูรณ์แบบมากที่สุด
แล้ววันนี้ยังกังวลใน part ไหนเต้นร้องหรือว่าเต้นเต้นน่าจะได้หรือว่า
เออ <chuckles> เออ เออ
จริงๆก็เต้นเป็นห่วงเต้นเพราะว่าแบบเราแบบเราไม่ค่อยเออเราไม่ค่อยเต้นขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเออพยายามซ้อมเต้นให้มากที่สุดครับ
อืม อืมอืม เออ แล้วทุ่มเวลาให้กับการเต้นอันนี้กี่ชั่วโมงยังไงอะ
ใช่
แต่ต่อ ต่อครั้งที่วิน
โอ้เยอะมากๆครับเพราะจริงๆวันหนึ่งผมก็ไปแบบตั้งแต่ประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงอย่างเงี้ยแล้วก็ลากถึง สามสี่ ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับพยายามแบบยิ่งถ้าเกิดต้องเป็นวันที่ว่างทั้งวันเนี่ยถึงจะทำแบบนั้นได้แต่ว่าถ้าวันไหนที่มีงานมีอีเวนต์ก็พยายามจะที่จะกลับไปซ้อมต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โฮ อืม อืม แสดงว่าลายเต้นยาก
อ่า
แสดงว่าลายเต้นยาก <chuckles> เออ
<laughs> ต้องรอดูนะครับ ต้องรอดู
คือจริงๆพอได้เต้นแล้วเราให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ที่แบบว่าพอดูในกระจกแล้วไม่เราก็ได้ว่ะหรือยังไง
อืม
ก็ก็เอาเรื่องอยู่นะผม
เอ
เอ
ว่าผมว่าผม
อ
อ
ว่าพอตัวผมว่าพอตัว
อืม
เออ
เออเต็มสิบ
แปดเต็มสิบ
อืม
เออเต็มสิบเต็มสิบเลย
ผม ประมาณสิบเอ็ดแล้วกัน
เออ
ตายแล้วตายแล้วกดดันกว่าเดิมเลย
อันนี้อันนี้โฆษณาเกินจริงหรือว่ายังไง
เออ
แสดงว่า part เต้นนี่คือครึ่งชั่วโมงเลยโชว์
อืม
ก็อยากเชิญชวนทุกคนมาดูไงวันที่สิบ
เปิด
อืม
เจ็ดกุมภาพันธ์นี้นะครับอยากจะได้รู้ว่าแบบเออเต้นเป็นยังไง
เออ แต่อย่างไรคนก็คาดหวังก็คือไอ้ซีน
อืม
moment ซึ้งๆที่แบบว่าความในใจของเราที่จะบอก
ใช่ อืม
โอ้มีแน่นอนครับผมว่าเป็นแฟนคอนที่ครบรสมากๆนะครับมีทั้งแบบมีทั้งเต้นมี
แฟน
dance มีแบบว่าชิลๆมีนุ่มละมุนผมว่าครบรสมากจริงๆครับ
อืม อืม เออ
เตรียมใจในการเสียน้ำตาไหมครับ
โอ้ยของแบบนั้นไม่ต้องเตรียมใจครับแน่นอนอยู่แล้วครับ
เออ
เราหรือแฟนคลับ
<laughs> เกิดขึ้นเกิดขึ้นแน่นอน
เออ เออ
ใช่ใช่ครับผม
หลายคนบอกว่าถ้า
กลัวโดนเซอร์ไพรส์กลับไหมครับ?
ถ้าเป็นอันนี้โมเดลก็คือเดี๋ยวจะมีทั่วเอเชียด้วยมั้ย
ใช่ครับก็จะมีพอจบอันนี้ของที่ไทยครับเราก็จะนำรูปแบบนี้ครับคอนเซปต์นี้ไปต่างต่างประเทศต่อ
ตอนตอนนี้มี
อืม
plan ประเทศไหนบ้างวินที่ที่คิดว่าเออไปแน่นอนี
ตอนนี้ม มี plan บ้างแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวรอทางค่ายประกาศ
กี่ประเทศฮะ
เอ่อตอนนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะอยู่ในช่วงเจรจา
คร่าว
ย้ำอีกทีเราจะได้ดูวินเต้นวันไหน
อ่า
ได้ครับ ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะครับ ที่ไบเทคบางนานะครับ ถ้าเกิดว่าใครว่างหรือว่าใครยังไม่มีบัตรนะครับ ก็สามารถซื้อทาง Thai Ticket Major ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกมาเนี่ยจริงๆ เรามีไลฟ์ด้วย ก็สามารถซื้อบัตรไลฟ์ได้ด้วย
วาเลนไทน์ปีนี้เป็นไงบ้างวิน
วาเลนไทน์ปีนี้
เออ
อืม
ก็เตรียมตัว concert นี่แหละครับ
อ๋อ
<laughs>
ไม่เหงาบ้างเหรอเวลาถึงวันวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ย
เออ เรามุ่งมั่นกับ concert มากไงจนเราแบบเออเราก็เป็นวันวันหนึ่งที่เราแบบต้องไปซ้อม
เออ เออเวลาเวลาเห็นเพื่อนๆหรืออะไรเขามีแฟนมีอะไรเงี้ยวินรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกยินดีกับเขาครับเขาใครมีความสุขเราก็มีความสุขกับเขาครับก็ยินดี
เออ เออ เคยถามถึงตัวเองไหมว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะลองมี
ครับ
คนคุยสักทีหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็คงถ้าเกิดว่ามันถึงเวลามันมีจังหวะที่เหมาะสมอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ปิดกั้นนะคือหมายถึงว่าเราก็เราเราปล่อยให้ตัวเองเป็นปกติอะครับหมายถึงว่าถ้าเกิดว่ามันเจอคนที่ใช่ก็ใช่แค่นั้นเอง
อ่า อืม
ใช่
มันเป็นเป็นวาเลนไทน์ที่โสดมากี่ปีแล้วว่าวิน
โอ้
โอ้โหเลยใช้คำว่าโหแล้ว
โอ้จำไม่ได้เลยมึนเลย
เออ
เออ
อืม
เออ
เออห
<laughs> ครับ
รือแบบหรือวินถือเคล็ดอะไรแบบ
เออ
งานถ้าเกิดไม่มีคู่งานมันจะปังอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า เออถือเคล็ดหรือเปล่าไหมบางคนอะไรอย่างเงี้ย
หรอ ไม่รู้เหมือนกันนะ
เออ
ไม่นะครับคือคือผมไม่ได้ไม่ได้ถือเคล็ดอะไรขนาดนั้นครับก็อย่างที่บอกก็คือปล่อยเป็นตามธรรมชาติครับ
อ่า
เออ
ถ้ามาก็มา
อืม
แต่ก็ยังไม่มีเจอใครเลย
ใช่ครับใช่
โอเคขอบคุณคร
โอเค
ได้ครับขอบคุณ
ครับ
ับ
มากนะครับ
ผมขอบคุณพี่วินครับลูกขอบคุณครับ
โสดโสดตลอดเวลา
เออ
วินวินขยับขึ้นมาครับผม
อ่าโอเคเออใช่โอเควินอีกทีหนึ่งสองสาม
อ่า วนวนวนนะวนนะวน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 
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน อาวินอาวินสายตานิดนึงลูกหนึ่งสองสามโอเคได้แล้วลูก
เออวนวน
เอาเอาวินต้องพี่เออได้แล้วเออเออ
เออ
อีกรูปหนึ่งค่ะอีกรูปหนึ่งค่ะโอเค
หล่อหรือเปล่า
อันหล่อเว้ย
ขอหล่อๆหน่อย
เออ
เป็นวันนี้เป็นวันแรกที่เหงื่อเธอไม่ให้ออก
เออ
ทุกวันนี้ต้องต้องซับเหงื่อเลยนะ
ใช่ เมื่อกี้ซับก่อนแล้วครับ ขวานิดนึงครับ
อ่า อ่าแม่ช้าเร็วๆรออยู่เนี่ย อ่ากลางพอไหม